สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ในเกมlost Life นะครับผมคลิปนี้ก็เอ่อจะมาทำการเล่นมีดนะครับผมเออมีดซีซั่นนะ ก็ถ้าอ่าน ถ้าอ่านตรงเออไอ้นั่นนะครับผมก็เป็น เอ่อคู่มือเอาชีวิตรอดนะครับผม อันนี้ผมพลาดเอานะเพราะว่าตอน ตอนที่ผมอัดคลิปผมคิดว่าผมเอ่ออันนี้ด้วยไมค์นะ ผมพูดคนเดียวอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนั้น งงเลย โอเคทุกคนก็ไม่อยากอัดคลิปใหม่แล้วอะ ถ้าอัดคลิปใหม่ก็ต้องเอ่ออัดตอนเช้าอีกนะฮะ ก็ วันนี้ผมก็อัดสองคลิปนะก็อีกคลิปหนึ่งก็ออกตอนเช้านะผมแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งก็น่าจะออกอีกคลิปนี้ก็น่าจะออกตอนเย็นนะครับก็ไม่รู้จะออกตอนเย็นหรือเปล่าหรือตอนกลางคืนนี่แหละนะครับผมไป เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะผมเดี๋ยวรีวิวมีดกันนะฮะมีดนี้มันดีมากนะแต่ว่า ถ้าใครใช้ไม่เป็นก็เล่นยากนะครับโอเคไป เดี๋ยวใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ส่วนใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเลยนะก็ขายของสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปตอนเล่นกันเลยนะ โอเคมาทุกคนแล้วก็จะลงโซนเอ่อ เอ่อโซนพื้นที่ที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่า มันเป็นโซนที่ดีนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งแล้วผมก็จะ แล้วผมก็จะไปไขกุญแจนะครับผมโซนหนึ่งนะฮะ ผมเกิดได้แค่โซนหนึ่งผมก็จะเกิดตรงนี้นะครับ เออโซนตรงนี้ก็มีของอยู่นะทุกคนก็มีมีของทองดบแน่นอนหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เป็นแถวแถวอาคารนะฮะ เดี๋ยวไป วิ่งเก็บของกันแล้วทุกคน นะครับผมก็ไป ก็นี่ตึกนี้นะผมก็ลองค้นดูนะเผื่อมีของนะ เออผมแหลกอะ ตอนที่มันแหลกมากเลยอะตอนเล่นปกติมันไม่แหลกนะฮะ โทรศัพท์ผมยังไม่แรงพอนะ โอเค ก็ดูถังนี้นะเผื่อได้ของดี แต่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ของดีหรอก นะผมไม่ค่อยได้ของดีเท่าไหร่ ในตรงชั้นนี้ก็จะมีพวกเศษเหล็กให้คุณเอาไป เอ่ออัพได้นะผมแล้วก็เอาไปขายได้นะ แต่ว่าแพงอยู่ ไป ใช้กดวิ่งนะมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ ไม่แหลกหน่อยหรอกแหลกเลยเดี๋ยวนะผมใช้มีดกันเก็บ stat ก่อน stat นะครับโยนมีดแล้วก็ ปามีดกดปามีดให้โดนนะครับ นี่โทรศัพท์ผมแหลกนะผมมองไม่เห็น หายแหลกแล้ว เออแล้วก็ยิงไปนะครับ โดยประมาณนี้ก็เจาะสี่ครับผม ถ้ายิงธรรมดาแค่เจาะสามนะครับอันนี้เจาะสี่ เรียบร้อยครับดาวไปแล้ว เก็บ stat มีดนะครับ อันนี้ก็เจาะเกาะได้ถึงเวลห้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเดาเอานะ stat มันถึงหก stat มันถึงหกนะไม่รู้ว่าเจาะเกาะหกได้หรือเปล่านะ เออตรงนี้ จำได้ว่า เออมันจะ drop ของนะครับ หรือว่าผิดที่ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ lag นะ อันนี้ผมเออ เออผมผมลืมกดดิงผมลืมกดปามีนะ อันนี้ไม่ได้ lag ใช่ครับ มันผิดมันผิดฝั่งนะครับ ถ้าอีกตรงนึงมันจะมีของทอง drop นะ แล้วก็จะมีประตูให้คุณเปิดไปนะ นี่ครับผมก็โอเค อันนี้ก็ ห้องนี้ก็มีโอกาส drop ของทองเยอะเลยนะ ก็แผนที่นี้เป็นแผนที่ที่ดีมากนะครับผม เออประเด็นคืออ่านชื่อไม่ออกไง แผนที่ดีมากๆเลย เก็บไม่ได้ด้วย แล้วผมก็ไปเก็บนะฮะ ไปวิ่งต่อ นี่คุณสามารถใช้มีดนี่แทนปืนได้เลยนะ ถ้าผมใครที่วิ่งตัวเปล่าอะแต่ขอไม่ใช่แผนที่นี้แล้วกันอะ แผนที่ไว้โคตรเหนื่อย โอเคมาทุกคนแล้วก็ผมก็วิ่งมาจากตรงนู้นนะ บอกเลยว่าอย่าประมาทบอทนะครับแม่งยิงโอ้โห เกาะผมนี่คือ ก็ ถ้ายิงโดนยิงนานๆมันคือแรงมากเลยอะ อันนี้ก็สับผมแรงนะมันก็เลยอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ มีเลือดแป๊บนะฮะ เกาะแตกเลยนะครับโอ้โหโคตรแรง คือแบบนี้เลยต้อง ใส่เกาะดีๆมาหน่อยนะทุกคนใส่เกาะสี่ขึ้นไปอะนะครับผมเกาะสี่ขึ้นไปเลย อันนี้ผมแหลกนะ โอ้ยอ๋อแจ้งเตือนเพราะมันแหลก มันแจ้งเตือนนะครับเห็นแล้ว โอเค กดโยนมีดเก็บ stack ได้แล้วก็สามารถยิงบอทแล้วก็เออ เอาจากบอทได้นะทุกคน ถ้ายิงบอทประมาณสามดอกก็น่าจะเก็บ stack ได้นะ ไม่รู้เท่าไหร่นะผมไม่ได้ดูอ่ะ โอเคนะทุกคนไป ทำกันต่อแล้วอันนี้ก็หายาเพิ่มนะครับ เพราะผมไม่ได้เอายามาเพิ่มเลยอ่ะ แถมยาใกล้หมดด้วยโดนบอทตัวนั้นยิงไป แรงมากเลยอ่ะ โอเคทุกคนก็จะเปิดตู้เซฟกันแล้วนะฮะ จริงผมว่าจะใช้ skill หมากดเอาตู้เซฟนะครับแต่ว่า เออกับ มันหมดแล้วอ่ะดิ ก็หมาตัวนี้สามารถช่วยเก็บของได้นะครับถ้าเก็บของจากในกล่องนะ ส่วนตามพื้นมันเก็บไม่ได้ จากศพก็เก็บได้นะครับแต่ตามพื้นเก็บไม่ได้ พวกชั้นวางอ่ะอันนั้นเก็บไม่ได้นะ เอออันนี้โยนไม่โดนนะครับอันนี้โยนช้าไป ต้องโยนแบบเร็วๆเร็วๆนะครับผม โอเคไป อันนี้ก็เกลือแล้วก็ไม่ต้องใช้หมาก็ได้นะเอา อันนี้ไม่ต้องใช้หมาเก็บก็ได้ถ้าเกลือแบบนี้ แล้วผมไป แต่พร้อมลุยต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟด้านบนก็จะมีห้องกุญแจนะครับแล้วก็ ด้านบนสุดก็จะเป็นห้อง ปืนนะครับผมก็จะมีปืน ให้ปลดล็อกนะครับเยอะอยู่นะฮะแต่ส่วนมากจะเห็นเอ่อ S A V S S นะครับผม ที่ผมจะเปิดเจอบ่อยๆนะข้างบนนี้นะครับก็ เดี๋ยวดูกันแบบนี้เลยนะผมนี่ไม่ได้พากแล้วนะ ก็ตามภาพนะครับผมก็ ไม่ได้ของดีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไปฟาร์มที่อื่นต่อนะครับผม ไปหา safe อื่นต่อนะครับ โอเค แล้วก็แล้วก็แนะนำให้ เอ่อฟาร์ม เอ่อถ้าเห็น bot นะครับผมแล้วก็ยิงดาวนะครับก็แนะนำให้ไปยิง แนะนำให้ไปดูของด้วยนะครับเผื่อมันออกของทองนะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปที่เอ่อคลิปก่อนนี่ได้นะครับ คลิปตอนเช้าที่ผมกำลังลงไม่ใช่คลิปตอนเช้าที่ผมลงไปนะ ลงแล้วแหละตอนน่าจะ เออไม่บอกแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนไปดูแล้วกัน แต่บอกว่าตอนเช้านะ เออตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนะ โอเคผมไป เป็นแค่บอทนะก็ไม่ต้องสนใจฮะ ช่วงเริ่มต้นก็นั่นแหละ อันนี้ผมก็จะให้บอทเก็บของนะเผื่อได้ของดีนะ ก็ได้ของดีจริงๆนั่นแหละครับ แหมของดีจริงๆด้วยฮะ ของดีจริงมากเลยครับ โอเคมาทุกคนเราก็ทำการเปิดนะแล้วผมแล้วก็ เอ่อทำการวิ่งหาบอทนะครับโยนมีดนะครับแต่ว่าเสียงคลิปกับกับคลิปมันไม่ตรงกันนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ติดปัญหานะทุกคนน่าจะเป็นเพราะการอัดคลิปแบบไอ้นี่นะครับผม อัดคลิปแบบเอ่อใช้โทรแอปแอปโทรศัพท์นะผมไม่ใช่แบบ ผมไม่ผมไม่ได้ใช้แบบโหลดมานะครับแบบโทรศัพท์เขาให้มาเลยนะ น่าจะเป็นเพราะอันนั้นนะครับเดี๋ยวค่อย ค่อยใช้แอปแล้วกันนะครับ แต่ผมใช้แอปแล้วมันแหลกกว่าเดิมมาดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจะลองใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะทุกคน ก็อย่าลืมสังเกตตู้ตรงนี้นะครับก็จะมีเข็มให้คุณด้วยนะ แล้วก็มียานะครับยากระปุกหนึ่งยาพารานะไม่ใช่ยาแก้ปวดนะครับ หยุดตรงนี้เลยยาพาราเลยนะ โอเค ก็เก็บมาก็ได้นะ นี่ อันนี้ห้องรีนะผมก็โอเคนะฮะ อันนี้นะของดีนะเอาจริง สามารถเอาไปปลดล็อกได้นะผมแล้วก็เอาไปขายได้นะ แพงมาก แล้วผมก็จะไปเปิดห้องกุญแจนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาทิ้งเลยนะครับเอาเงินตรงนี้แทน โอเค ไปครับวิ่งหา เก็บ stat นิดหน่อยนะฮะ จริงก็แค่ stat สี่ก็พอแล้วแหละเพราะว่ายิงบอทก็ได้ stat กันนะฮะ อึ๊บโอเค มาครับ กุญแจก็อยู่ฝั่งโน้นครับอยู่ในตึกนะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ มาครับทุกคนห้องรีแล้วผมก็จะทำการมาเปิดตู้เซฟนะครับ แล้วประเด็นคือดวงดีไง ประเด็นคือใช้หมาได้ถูกที่มากครับผมก็โอเค ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะขอให้คลิป ก็ตามภาพเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็วิ่งมาหน้าตึกนะครับผมก็ ก็พยายามมองหาบอทตรงเต็นท์นะครับผมเพราะว่ามันมีบอทแน่นอนฮะตรงเต็นท์ตรงนี้ แล้วผมก็เออแจ้งเตือนแหลกแล้ว โอเคทุกคนก็โดนแค่บอทยิงก็เกือบหายครึ่งหลอดนะครับก็ ไม่ดิมันครึ่งหลอดไปแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วบอทแบบบอทแบบนี้ก็คือใช้กระสุนสามขึ้นแน่นอนนะครับ ก็พยายามอย่า เอ่อ ใช่ครับจริงด้วยครับ กระสุนสามจริงด้วยนะครับ สีฟ้าเลยเนี่ย โอเคทุกคนไป ตามมาต่อนะครับ จะไปเปิดห้องกุญแจนะ โอเค ก็ในตึกนี้มันจะมีบอทแก๊สนะครับผมก็ระวังกันด้วยนะ บอทแก๊สมัน นี่ตัวอันตรายเลยนะครับผม แต่ใครไม่ได้เอาหน้ากากกันแก๊สมากับเข็มกันแก๊สมานะครับ ก็เปิดเซฟนะผม เดี๋ยว เปิดประตูห้องนะครับ ห้องเซฟ ห้องธรรมดาดิ ห้องเซฟครับ ก็ตามภาพนะครับ ก็ได้เหรียญนะครับ ของดี แต่ว่ามันอยู่ เอ่อ แถวๆนี้นะครับ นี่ก็ประมาณหกแสนนะครับ โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ ช่วงเริ่มต้นนะนะ ช่วงท้ายๆก็ ก็ ผมไม่เสียงวิ่งมาแล้วกันนะฮะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายเลย ไอ้ส่วนกระดาษสีเขียวๆราคาสองพันนี้นะครับ ก็ ผมก็จะเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเอาไปครับ เอ่อ ไอ้เหล็กนั่นได้นะครับ เหล็กแผ่นได้นะ เหล็กแผ่นนะครับ มันสามารถเอาไปคราฟหมวกแดงได้นะครับ ก็เก็บไว้ใช้ได้นะฮะ ตอนนี้เงินก็ประมาณห้าหมื่นแล้วก็ที่ซ่อมเกาะก็ได้มาเก็บไว้นะครับ ซ่อมเกาะแพงอยู่ โอเคไป ที่มาตรงนี้ก็ทุกคนก็น่าจะจำได้นะว่ามันจะมีบอทนะครับ อันนี้ผมก็โดนละ มีใส่เกาะสามนะครับ ง่ายๆเลย นี่ผมเอาเจาะหกมาเลยนะเนี่ย เจาะเจาะหกอ่ะยิงไปครับ ตายนะผม ตุยแน่นอนครับ ก็ยิงไว้นะครับ ผมเกาะสองนะครับ ใส่เกาะห้า บอกเลยว่าเล็งที่หัวง่ายมากนะมีดนี้มันล็อกเป้าที่หัวด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันล็อกเป้าที่หัวนะครับ ก็ได้ปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ มาด้วยนะ ก็ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ดีนะครับ ปืนม่วงมันจะดีนะฮะ ก็มันสามารถเจาะเจาะเกาะห้าได้แหละกระสุนม่วงมันนะฮะสิ่งเดียว กดเกาะจำบอทเอาไว้นะฮะ ดูนั่นเลย ผมก็จะสอยมาเลยแล้วกันนะฮะ จริงมันไม่ มันไม่เป็นไรหรอก แต่คือผมอยากแค่อยากจะโยนใส่มันเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไร นะครับ ก็มาแล้วผมเดี๋ยวพามาดูทางออกตรงนี้นะครับทางออกด้านบนนะ เดี๋ยวปีนมาเลยนะครับปีนมาเลย นี่ครับผมก็ ประมาณนี้นะทุกคนก็ได้อยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์นะครับ อยู่แถวเฮลิคอปเตอร์วงกลมตรงนี้นะ เนี่ย ให้ผมอยู่แถวนี้เลยนะ นี่เลยผมก็ไอ้นี่เลยนะครับ บางทีมันก็จะมาจุดออกตรงนี้นะคนก็ผู้เล่นใหม่ก็สามารถมาออกได้นะครับ ถ้าใครอยากจะฟาร์มถ้าใครอยากจะรีบกลับก็กลับทางนี้ได้นะ บอกไปทีละแต่ว่าอาจจะยากหน่อยนะทุกคนก็ พยายามยิงบอทนะครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งฝ่ามันไปนะ เพราะว่าเกาะคุณแตกเมื่อไหร่อันนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะ แย่แล้วนะฮะแย่มากเลย ยังไงมันก็ใช้กระสุนสามแน่นอนนะครับบอทตัวนี้ ถือว่าบอทโหดมากเลย อันนี้ก็จะเห็นบอทใช่ไหมครับนั่นก็ยิงไปนะ ตอนนี้ผมก็ติดเชื้อเลเวลสองแล้วมันก็จะช่วยมันจะลดเลือดคุณไปเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าถ้ารีบกลับก็ถ้ารีบกลับได้ก็รีบกลับนะครับผมว่า ว่ามัน reset ตาหนึ่งเสร็จแล้วคุณอยู่ต่อนะครับถ้ามัน reset รอบสองมันจะแรงขึ้นนะครับ ไม่เดี๋ยวมันจะไม่แรงขึ้นหรอกแต่แค่มันจะทำให้คุณนั้นบาดเจ็บนะครับผม นี่เลยครับตามภาพเลยนะฮะ บอกเลยว่าอยู่นานไม่ได้นะครับ ก็รีบออกจะดีกว่านะครับ เป็นคนผมก็จะวิ่งมาที่ทางออกตรงนี้แล้วนะผมก็รอนานไม่ได้แล้ว เพราะมันเริ่มแรงแล้วอันเนี้ยอยู่นานไม่ได้แล้ว ผมก็รีบออกเลยนะฮะ เออ ในขนาดเวลสองมันลดได้แค่นี้นะ นี่คือสภาพเวลสามเลย โอเค ก็ผมไม่มีอะไรทำอ่ะผมก็เลยต้องวิ่งหมด แล้วก็นี่ ผมก็จะมาเติมแม็กนะยิงแล้วก็เติมแม็กนะครับแต่ว่าผมลืมไปว่าไม่มีกระสุนนี่นะ ก็เลยได้แค่ดูนะครับ อันนี้ก็เวลาสามทุ่มนะครับเวลาสามทุ่มที่ผมอัดคลิปนะ แต่ว่าตอนผมพากย์นี่สิ ตอนตอนผมพากย์มันตีสองสิบสองครับตีสองสิบสองนาทีนะฮะ เป็นอะไรที่ก็ ดึกนิดหน่อยละมั้ง โอเคครับนี่ผมชอบท่าเติมลูกกระสุนนี่แหละ เท่มากเลยชอบมากดูเพลินดี โอเคทุกคนก็รอดออกมาแล้ว ก็ได้ประมาณห้าล้านนะครับ เอ๊ะ ใช่เหรอ เออผมประมาณสามล้านนี่นะ โอ้โห ลืมไปเลย โอเค มาทุกคนผมก็มาปลดล็อกของละ แล้วประเด็นคือผมลืมไง ผมลืมเอาเอ่อไอเหรียญนั้นมาใส่ ใส่หมานะไม่ได้ใส่ตู้เซฟผมนะ ไอสี่ช่องนั่นน่ะ ส่วนหกช่องนั้นเออหมามันหาให้นะครับผม แต่มันไม่สามารถเอาออกได้ด้วยนะ ก็เอื้อเหรียญเหรียญแปดแสนผมเสียไปอีกแล้วอะ อะไรครับเนี่ย จริงจะออกล้านห้าเลย ไม่ใช่ออกที่จริงออกละที่จริงจะจะออก ที่จริงจะออกประมาณห้าล้านนะครับทุกคน แต่ว่าผมอะ คือผมไม่รู้ไง ก็คือก็โอเคนะผมก็ตามตามที่เห็นนะครับผม เดี๋ยวใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากนะผม แล้วก็ ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผม แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เดี๋ยวไปละ บายครับ